สวัสดีครับ นี่คุณหมีชาแนลพามากินนะครับ พามาปล้นบ้านเจอีกแล้ววันนี้จะทำปลาเผากัน นี่ไงโอ้ยน้ำบานเลย ปลาทับทิม วันนี้เราจะมาทำอะไรกินครับ คุณอุ่น
เนื้อวัว
เนื้อวัววัวนู่นทำแบบนู้น
สามชั้น <laughs> มอ
นี่วัวร้องไง มอ อ่ะหนึ่งอัน นี่เนื้ออะไรวะเนี่ย
วัวเหมือนกัน
เนื้อวัวสไลด์
ยังไม่ทันได้สุกเลย
นี่เนื้ออะไร present หน่อยดิ
อันนี้เนื้อหมู เนื้อหมู อะไรอะ
ลูกชิ้นอะไรเนี่ยโฮเด้ง
หมูสไลด์
เออช่างมันเถอะ กุ้งอีกแล้วกุ้ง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 นี่ยังดิ้นอยู่เลยนะเนี่ยดูดิอุ้ยหัวหลุด <laughs> ดิ้นอยู่เลย ไปแต่วันนี้หลักๆแล้วจะมาทำปลาเผานะพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ลูกมือลุย ไปอันนี้กันดีกว่า แม่งแข็งปัก
ไปค่ะ โคโล
โคลอยไม่รู้แต่โคตรแข็ง
น่าจะขั้วโลกเหนือ
เป็นไงโอ้โห ยังดิ้นอยู่เลยนะไซส์บิ๊กๆเลยนะ ดูดิอุ่น
ดิ้นอะไรแข่งโป๊กเลย
ไป เดี๋ยวแช่น้ำให้มันแห้งก่อนเดี๋ยวไปเตรียมเครื่อง
ให้มันนิ่ม
แช่น้ำเลย
<laughs> แช่น้ำให้มันนิ่ม ปุ๊บ
หัวไปก่อน
นี่จับมาจากอ่างนี้เลยนะเนี่ย เริ่มไร้สาระแล้ว นี่เราหาเครื่อง ใส่ปลาก่อนนะให้มันไม่เหม็นคาว หมักง่ายๆ กระบี่ไม่มีอีกแล้ว
กระเทียม กระเทียม
<laughs> บุกแล้วแล้วเอา
โอ้ยใส่ก็สั่ง ไม่พูดนี้ก็เหมือนกัน
เออ
เราไปถึงไอติมเลยนะ โอ้ยไม่เอาแล้ว
ตะไคร้ตะไคร้
โอ้มันเป็นที่บ้าน ที่บ้านไม่รู้
ไคร้นี่ไว้ยัดท้องปลากับปากมัน
ชาเขียวอ่ะคุณบอกว่าเราชอบกินชาดีอ่ะเขาบอกว่าดีอ่ะมีสายกาแฟ ขนมปังเหรอ แป้งเป็นแต่ว่าหนู
จะไปเดินดูปลามะกรูดกัน
เอาไว้ใช่ไหมใช่
มา ใส่ใบมะกรูดวะ
นั่นแหละ
นี่นะ เลือกใบมะกรูดไปนะครับสัก ใส่ใบหน่อย สดๆจากต้นมะกรูดหอมจะไปล้างกันแล้วก็ เอาไปใส่ท้องมันใส่ปากมันหน่อย ที่ผมใส่ก็มี ตะไคร้ แล้วก็กระเทียม ถ้ามีพริกไทยก็ใส่ได้ก็ดีโอเคล้างก่อน
บะหมี่
มะกรูดมะกรูด
นานถ้าทิ้งอีกวันหนึ่งไม่ได้
ให้ปลานิลไอ้ปลาทับทิม แรกเราก็
มันอยู่ มันขึ้น
หาถุงหน่อย เห็นไหม
ไหนอ่ะ
แล้วเปิดไปที่ลำไส้ของพี่เขา
มัน ของเลย
นี่ ไง กินกระเทียมก็จะหอมมาแล้วใส่กระเทียมไปแล้วนะ
อ๋อต้มเนื้อ ต้มน้ำผสม
นี่ก็บุบุเอาหน่อย บุบุเอาหน่อย ยัดไปในลำไส้
เขาหายปวดแล้ว
ใบมะกรูดด้วย
เขาปวดแล้วล่ะ3 วันอะเต็มๆเลยที่ว่ารถไม่ขึ้นอะ
ตัวใหญ่ก็จะใส่เยอะหน่อย
วันที่4ที่5นี่ก็ยังรถไม่ขึ้นแต่วันที่เราลงปี๊ด แล้ว ที่ไปซื้อแต่ว่ามันกลับมาที่คอที่เดิม มันมาที่เดิมเลย มันโต
เลือดออกเยอะ
เหน็บไปที่ท้องฮะ พับใส่ไปเลย
ข้างนอกรถเยอะไหม
แล้วก็อันนี้
อุ่นข้างนอกรถเยอะไหม รถติดปะ
ติด
รู้ป่ะว่าทำไม เดอะรีสอร์ทมันมีคลื่นยักษ์แล้ว ทำคลื่นยักษ์อ๋อ แต่คนน่าจะเยอะมากน่า
พี่โตขึ้นนะ
ใส่ซอสหน่อยใช่ไหม
จะ ไม่น่าหรอกค่ะไม่ใช่วันนี้วันไทย
แล้วก็ พริกไทยหน่อย
ไม่คน ที่อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเขาน่าจะตั้งกล้องอยู่ ไป
โซดาล้างหน่อย
อยู่แล้วเนี่ยไม่ไปแล้ว
เราจะทาเกลือ เกลือหมดยายดาวเนี่ยแหละ คือใครเกลือเจ้หรือเกลือยาย
เกลือยาย
นั่นแน่นของยายอ่ะ
เห็นรถติดถนนทางภาคอีสานแล้วสงสารเลย
ฮะ โปะเข้าไป
พี่ต้องไปเวลาเดียวกันหมดเลยเนี่ย
โปะเข้าไป
ทำไมต้องซื้อมากกว่าเดียว ก็รอสักแบบว่าผ่านไปสัก5 ชั่วโมงใช่ไหมแล้วก็ไปซื้อ5 ชั่วโมงก็แกงอยู่ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยว โปะไปฝั่งหนึ่งก่อน เป็นไง ปลาเผา โรย ทอดโรยเกลือโรยไปฝั่งเดียวก่อนปลาเผานะครับตอนนี้ยังไง น่ารับทานไหมพร้อมแล้วก็ เอาส่งมาข้างล่าง
ถ้ามันสุดมันก็ต้อง
ปั๊บอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยเอาเกลือมาโรย
เพราะมันทำไม่ได้มันต้องขี้
ไม่มีห้องน้ำหรอกเนาะทางเข้าอีสาน
เฮ้ย เป็นไง
ไม่พี่เคยไปมาแล้วไงตอนปีใหม่อ่ะที่มาเล่นไปด้วยอ่ะแล้วบอกว่าปั๊มเต็มต่อให้เข้าไปข้างในปั๊มก็
เกลือแม่งโรย เกลือโรยไป
จอด
ก็ทาไป
อุ้ยมันต้องลึกอยู่แล้วแหละ
นี่เรากำลังทำปลาเผาข้าง โอเค มาดูกัน เฮ้ย
เพราะว่าบางชุดมันก็มีทางยาก แต่ว่า
เดี๋ยวเราจะลอง พลิกมันแล้วนะ โอเค เราจะพลิกลองพลิกดูนะ ตะเกียบโคตรยาว
ใส่ตะเกียบ ที่
บ้านเล็กตะเกียบทำไมอะ ติดวะเฮ้ย โอ้โห ติด
ต้องให้มันสุกก่อน
ว้าว นี่ไง ปลาทับทิมนะ สวยไหม หอมมากหอมใบมะกรูด อ่ะทีนี้ก็รอ เสร็จแล้วปลาเผา เป็นไง ดูใกล้ดูใกล้ เฮ้ยไง ปลาเผา นี่ปลาทับทิม ปลาจะผิดแล้วกู นี่ โคตรร้อนเลยวะ นี่ ไง
เชฟหมีเชฟหมี
เฮ้ย
โค้กไม่มีน้ำตาล
โอเคนี่ครับเกลือออกก่อน จิ้มออกนิดนึง ดินบ้าเผานะครับ นี่ต้องเลาะข้างๆมัน นี่ นี่เป็นไงครับ อย่าให้โดนเกลือนะเดี๋ยวจะหวานเจี๊ยบ นี่ช้ำๆ โอ้ยร้อน เจ๊ก็หนีไปแล้ว อุ่นมาเอ๊ะ นี่ท้องมันนะครับโหเป็นไง
อื้อหือน่ากินมาก
แซ่บน่าโดนเหลือเกิน
หนู
นี่เป็นไงปลาเผา
โอ้
เชิญให้เจ๊ลอง
กูกินตลอดเลย
เจ๊เป็นผู้โชคดีครับกินปลาผม จิ้มครับ แวบ
อืม ปลาสดมาก
เอาจ้ะ มีเบิ้ลมีเบิ้ล
เพราะว่าฉันซื้อมาเอง
<laughs> เจ๊บอก
สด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 ๆจากแมคโคร
สด ไมโคร อันนี้ก็เป็น ตาของน้องอุ่นนะครับใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ เอ้ยแน่นไปของรางวัล ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไป
โหตายจะกินได้ไหมเนี่ย
น้ำจิ้มน้ำจิ้มราดไป โอ้โหนี่คือฝ่ามือนี่คือมันใส่ทั้งฝ่ามือเลยนะ
ธรรมดา
ฝ่ามือ ทางตรงไม่ต้องอ้อมโอ้
โอ้โห
โหแองเคี้ยวไม่หมดดู หนุ่มๆดูไว้นะจะจีบนะต้องมีตังค์เลี้ยงด้วยนะ เฮ้
น้ำจิ้ม
ครับ
What you looking for?
ปลาเผา เน้นๆ
What you looking for?
หมดไหมเนี่ย
โอ้โหนี่ไม่ต่างจากร้านมาเลย
ช็อกโกแลต
ใกล้ๆนี่ นี่ครับของเรามันต้องพุงปลาไปไง โอ้โห ดู
เออเป็นไม่ชอบกินพุงปลา
พุงปลาเน้นๆจิ้มหน่อย นี่เว้ยทางนี้เว้ยทางนี้เว้ย เดี๋ยวหยดเดี๋ยวหยด โคตรอร่อยใครทำวะ โคตรอร่อย
ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
Hello, hello.
<laughs> เจ๊หนีไปแล้ว
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ
ช่องใครบ้าง
ช่องอะไรนะ
โอ้
<laughs> จำช่องตัวเอง
คุณหมี Channel
คุณมี Channel กับแอนฮันมี Channel
แล้วก็จิ๊บจิ๊บ Channel
จิ๊บจิ๊บ Channel ด้วย
ไป ครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปทำปลาเผา บอกว่าพุ่งแค่นี้ไง